ข้อความจากเขาส่งถึงคุณในวันนี้นะคะ เดี๋ยวเรานะคะมาดูกันนะคะว่าไพ่ข้อความสำรับนี้นะคะจะบอกอะไรกับเราบ้าง เป็นพลังงานรวมนะคะ ดวงของหลายๆคนรวมกันนะ เดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานในความสัมพันธ์กันก่อนนะคะ มาดูซิว่าพลังงานในความสัมพันธ์นั้นเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ เป็นพลังงานรวมนะ ดวงของหลายๆคนรวมกันนะคะ ไม่ได้เจาะจงดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะ เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะคะ อ่า มาดูกันค่ะ ใบแรกนะคะ หกเหรียญ ราชินีถือดาบ สองดาบนะคะ อัศวินถือไม้ สเตรนนะ อืม ไพ่ออกมาห้าใบเนี่ย ดีทุกใบเลยนะ มีจะเปิดสิบใบนะคะ ดูซิว่ามีอะไรผิดปกติหรือเปล่า สองไม้ ห้าดาบ อ่า เริ่มเห็นความผิดปกติแล้วค่ะ อืม เริ่มมีความรู้สึกว่านะคะ ความสัมพันธ์นี้น่ะ น่าจะมีการนิ่ง ถอย ห่าง พัก แยกนะคะ มันเป็นในลักษณะที่เหนื่อยจึงได้ถอยนะคะ เหนื่อยจึงได้ออกจากความสัมพันธ์ อืม บางทีอะค่ะ อาจจะตั้งแต่ หก เดือนที่ผ่านมาก็ได้ หรืออาจจะ หก สัปดาห์ที่ผ่านมาก็ได้นะคะ หรือจะเป็นในช่วงของต้นเดือนสิงหาได้เหมือนกันค่ะ เพราะถ้าตามหน้าไพ่ตรงนี้อะค่ะ มันเป็นพลังงานที่มีการตัดสินใจ แต่ก็เหมือนกับว่ายังตัดสินใจไม่เด็ดขาด มีการเอาชนะกันนะคะ หนึ่งในความสัมพันธ์นี้นะคะ มีคนที่จริงจังละหนึ่งคน อีกคนนึงค่อนข้างรักอิสระ ค่อนข้างทำตามใจ ค่อนข้างเอาแต่ใจตัวเองพอสมควรนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย พลังงานของตัวบุคคลนะคะ จึงมีนิสัยที่แตกต่างกันอยู่นะคะ มันเลยทำให้การที่จะเป็นอนาคตของกันและกันนะ การประคับประคองความสัมพันธ์นะคะ มันดูเป็นไปได้ค่อนข้างที่จะยากสักนิดหนึ่ง บางทีอาจจะมีปัญหากันมาตั้งแต่ช่วงของพฤศจิกาปีที่แล้วนะคะ เรียกว่าระหองระแหงกันมาเรื่อยๆนะคะ จนบางทีนะ เมื่อ หก สัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ได้มีการยุติความสัมพันธ์ หรือมีการบอกว่าเราห่างกันก่อนนะ ขอเวลาสักพัก ขออยู่คนเดียวก่อนประมาณนี้นะคะ อืม พอถ้าตามพลังงานที่ออกมาเนี่ย ยังคงมีความคิดถึง ยังคงมีความห่วงใย ยังคงมีความรู้สึกห่วงหาอาทรอยู่ ก็คือยังไม่ได้ตัดใจนะคะ ยังไม่ได้ตัดใจ ยังไม่ได้ลืมอะนะ แต่ว่านะคะ ในบางครั้งเนี่ย มันเป็นในลักษณะที่ ตัวของเขาหรือตัวของคุณนะคะ เหนื่อยมากเกินไปจริงๆกับความสัมพันธ์นะคะ จนทำให้หลายๆอย่างนะคะ มันดู ไม่สามารถที่จะประคับประคองแล้วมองกันเป็นอนาคตของกันและกันได้ในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมานะคะ แต่บียังเห็นไพ่ของความคิดถึง บียังเห็นไพ่ของการอยากคุยนะคะ ยังเห็นไพ่ของคนที่เอ่อยังต้องการความสัมพันธ์นี้ อืม แต่ก็คือ ความต้องการในความสัมพันธ์น่ะ มันก็สวนทางกันจริงๆ หนึ่งคนต้องการความสัมพันธ์ที่มันชัดเจนนะคะ ต้องการอะไรก็อยากให้พูดออกมาเลย ไม่ใช่ว่ามาอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งนะคะ ไม่มีความคืบหน้าอะไรเลย ไม่มีการพูด ไม่มีการตอบอะไรนะ ทำเหมือนไม่มีตัวตนในความสัมพันธ์ คือรู้สึกเหมือนกับ ทัศนคติความรักอะค่ะ สวนทางกันอย่างมากนะคะ นี่คือเรื่องราวบนหน้าไพ่ที่ออกมานะ อ่ะ พลังงานนะคะ ก็มี คนราศีสิงห์ ราศีพิจิก ถ้าเป็นธาตุอะก็มาครบนะ ดิน น้ำ ลม ไฟ มาครบนะคะ แต่ราศีมีเพียงแค่สองราศีที่เจาะจงเท่านั้นค่ะ อ่า เรามาดูไพ่ข้อความกันนะคะ มาดูซิว่าเขาจะส่งข้อความอะไรถึงคุณบ้าง เราแตกต่างกันมากเกินไป จนเหมือนความสัมพันธ์จะไปต่อได้ยาก ที่เขาสร้างระยะห่างเพราะเขายังไม่พร้อมที่จะตกหลุมรักใครจริงจังนะคะ เขาอยากทักทายหาคุณนะ แต่เขาก็กังวลว่าผลลัพธ์ที่ได้จะไม่ตรงตามที่เขาต้องการ คุณนะคะ คือหนึ่งในใจของเขานะ หนึ่งในชีวิตของเขานะ แล้วก็เป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่เกิดขึ้นในชีวิตของเขานะคะ บางครั้งที่เขาหายไป เพราะเขาอยากรู้ว่าคุณจะแคร์เขาไหม เขาไม่อยากสูญเสียอิสรภาพที่เขามีอยู่ในตอนนี้ค่ะ เขาเปิดโอกาสให้ตัวเองได้เจอคนอื่นๆบ้าง คุณเองก็ควรที่จะเปิดโอกาสของคุณด้วยเช่นเดียวกันนะคะ แต่เขาก็อยากให้คุณน่ะเป็นของเขาแค่คนเดียวนะ คือมันค่อนข้างที่จะสวนทางกันใช่ไหมคะ เมื่อกี้นี้เพิ่งจะบอกว่าอยากให้คุณเปิดโอกาสให้คุณได้เจอคนใหม่ๆบ้างใช่ไหม อ่ะ แล้วใบนี้ก็ออกมานะคะ ทันควันเลยเนาะว่า จริงๆอ่ะเขาก็อยากให้คุณมีเขาแค่คนเดียวนั่นแหละ อ่า เขาแอบชอบคุณนะ แต่เขายังไม่อยากให้คุณรู้ เพราะเขายังไม่มั่นใจตัวเองในหลายๆด้าน อ่า จากประโยคนี้ แล้วเราดูจากพลังงานความเป็นตัวตนที่ออกมา ก็แตกต่างกันจริงๆล่ะค่ะ นะ คุณดูเป็นคนที่มีการงานที่มั่นคงนะคะ มี มีวุฒิภาวะหลายๆอย่างเพียบพร้อม แต่เขายังเหมือนคนไปเรื่อยๆ แล้วก็รักอิสระ ยังเป็นคนเหมือนกับไม่มีความมั่นคงอะไรในชีวิตเลยนะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ตัวของเขาเองนะคะ ก็เลยไม่มั่นใจ อืม เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ตัวของเขาเองก็เลยไม่มั่นใจนะ อ่ะ เขาหลงรักรอยยิ้มและเสียงหัวเราะของคุณนะคะ คุณทำเขารู้สึกเหมือนตัวของเขานะ ต้อยต่ำกว่าคนอื่นๆรอบๆตัวของคุณนะคะ เพราะคุณเองอ่ะเป็นคนชอบความเพอร์เฟกต์ คุณเองอ่ะเป็นคนที่ต้องการอะไรที่มันจริงจังอ่ะ บางทีคุณอาจจะพูดอะไรไปนะคะ เป็นคำพูดที่อาจจะไม่ได้ถนอมน้ำใจเขานะ เพราะว่าดูแล้วเหมือนเขาเองก็ยังเป็นคนที่ไม่ค่อยมีความรับผิดชอบสักเท่าไหร่นะคะ อืม จากไพ่ใบนี้นะ เขาบอกว่าบางครั้งคุณเองก็เอาแต่ใจตัวเองมากเกินไป จนทำให้เขาท้อ มันไม่ใช่ว่าเขาไม่อยากคุยกับคุณนะ แต่เขาคุยไม่เก่งและไม่รู้ว่าจะคุยอะไรนะคะ คุณรู้ไหมว่าตอนที่คุณไม่งอแง คุณน่ารักมากเลยนะ ความน่าสนใจมันลดลงเพราะดราม่ามันเยอะเกินไปนะคะ บีมองว่าคำว่าดราม่าเยอะเกินไปเนี่ยก็อาจจะมาจากการที่คุณเองอ่ะเป็นคนที่จริงจัง เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างจู้จี้จุกจิกสักนิดนึงนะคะ อยากให้เขาตอบอ่ะ อยากให้เขาชัดเจนอ่ะ อยากให้เขาบอกเลยว่ามันจะเป็นยังไง แต่ว่าบางทีตัวของเขาเองเป็นคนที่เรื่อยๆนะคะ เขาก็เลยมีความรู้สึกว่าบางครั้ง มันก็เหมือนกับเราคงไปกันไม่ได้ เราคงเข้ากันไม่ได้จริงๆนะคะ เขาอ่านข้อความเก่าๆที่เราเคยคุยกัน แล้วทำให้เขาเข้าใจคุณมากขึ้น เขายังไม่แน่ใจว่าเราต่างคนเราต่างเป็นคนที่ใช่ของกันและกันแล้วหรือยังนะคะ เขาจะพยายามทำให้คุณเห็นถึงความชัดเจนของความสัมพันธ์นี้ ช่วงนี้เขายุ่งกับสิ่งรอบๆตัวและเหนื่อยมากจนไม่อยากที่จะทำอะไร อีกสองใบนะ เขาเอาคุณออกจากหัวออกจากความคิดของเขาไม่ได้เลย เขาขอโทษที่เป็นคนในแบบที่คุณต้องการไม่ได้นะคะ ใต้สำรับนะ เขาอยากได้ความสัมพันธ์แบบค่อยเป็นค่อยไปและศึกษากันก่อนนะคะ อืม มาดูพี่ Oracle นิดนึงนะคะ มาดูซิว่าอนาคตความสัมพันธ์น่ะจะเป็นอย่างไรนะ ตอนนี้ความสัมพันธ์มันติดจริงๆล่ะค่ะ อืม อยู่ในช่วงของการตัดสินใจนะคะ ใต้สำรับเป็นใบนี้นะคะ อ่า ก็ต้องบอกว่าหลังจากที่เมื่อคุณและเขาได้กลับมาคุยกันนะคะ หลังจากที่ช่วงนี้ปล่อยให้เป็นอิสระจากกันไปแล้ว เราได้มีการกลับมาพูดมาคุยกันนะคะ ได้มีการเคลียร์ใจกัน ถ้าหากว่าคุณเองยังคงต้องการความสัมพันธ์นี้นะ คุณก็ต้องถามใจของตัวเองด้วยนะคะว่าคุณยังต้องการเขาหรือเปล่า เพราะบีอะมองว่ายังไงก็ยังมีโอกาสในการได้กลับมาพูดมาคุยกันนะคะ แต่ว่าในในการคุยกันนะคะ มันก็จะมีสองทางเลือกจริงๆว่าจะไปกันต่อหรือว่าจะพอกันแค่นี้ ถ้าไปกันต่อนั่นคือจบกันด้วยดี จบกันด้วยความเข้าใจ จบกันด้วยการไม่มีอะไรติดค้างกันอีกทั้งคุณและก็เขานะคะ ถ้าไปกันต่อ ถามว่าไปกันต่อแล้วมันจะดีไหมนะคะอ่ะจากไพ่นะคะที่อยู่ในใต้สำรับก็เป็นสามใบนี้ บีก็บอกได้เลยว่ามันก็มีโอกาสที่จะดี แต่มันก็จะต้องเป็นในจังหวะที่ตัวของเขาเองมีความรู้สึกว่าเขาพร้อมแล้วที่จะหยุดอยู่ที่คุณ เขาพร้อมแล้วที่จะให้ความมั่นคงกับคุณ เขาพร้อมแล้วที่จะเป็นอนาคตร่วมกันกับคุณจริงๆอ่ะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะเมื่อถึงเวลาที่เขาพร้อมทุกอย่างในความสัมพันธ์มันก็จะลงตัวนะคะ เพราะไพ่ของความลงตัว การที่เราเจอคนที่ใช่อะค่ะ มันก็ขึ้นมาแล้วนะคะ อืม ไม่ว่าอย่างไรก็ตามในอนาคตความสัมพันธ์ในครั้งนี้ระหว่างคุณกับเขาจะยังคงได้มีการกลับมาพูดมาคุยกันนะคะ ยังไงก็ยังมีโอกาสอยู่ละในความสัมพันธ์น่ะนะ อืม เพราะความรู้สึกที่มีให้กันทั้งคุณและก็เขาอะค่ะ นั้นเนี่ยก็ยังคงมีความปรารถนาดีให้กันอยู่ แม้ว่าความสัมพันธ์ในณเวลานี้จะมีการหยุดลงไปแล้วก็ตามนะคะ ยังคงมีใจให้กันอะ อ่ะ มาดูพี่นางฟ้านะ ความรู้สึกบางสิ่งบางอย่างนะคะ ยังถูกเก็บซ่อนเอาไว้อยู่เลย การให้อภัยนะคะ แล้วก็การเรียนรู้ กับความสัมพันธ์ที่ผ่านมาจะทำให้ทุกๆอย่างในอนาคตนะคะ มันราบรื่นได้นะ คุณทั้งสองคนนะคะ ถ้าหากว่าจะกลับมาคบกันอีกครั้งหนึ่งน่ะ จะต้องเรียนรู้ศึกษาดูใจกันให้เข้าใจในความเป็นตัวตนของกันและกันมากกว่านี้ แล้วก็ต้องยอมรับนะคะ ในลักษณะนิสัยที่แตกต่างระหว่างคุณแล้วก็เขาด้วย เพราะบีอะเห็นแล้วว่าแตกต่างกันมากจริงๆ หนึ่งคนเจ้าระเบียบ อีกคนนึงคือสบายๆนะคะ เป็นคนที่ไม่ได้มีระเบียบอะไรในชีวิตเลย แต่ว่าอีกคนนึงคือเป๊ะมาก นี่แหละค่ะคือสิ่งที่คุณต้องปรับกันในอนาคต ถ้าคุณยังต้องการความสัมพันธ์นี้นะ เพราะถ้าความสัมพันธ์มันลงตัวนะคะ จะบอกว่าคุณและเขาน่ะจะเป็นคู่ที่ไปไหนไปกันนะคะ อุปถัมภ์กันค้ำชูกัน สามารถที่จะเป็นคู่แบบนี้ได้เลยนะในอนาคตอะค่ะ อืม ขอให้คุณมีความเชื่อและความศรัทธาในความรักนะคะ ว่าความรักของคุณเนี่ยมันจะสามารถเปลี่ยนแปลงดีขึ้นได้ เพราะความสัมพันธ์นี้ยังไงก็ยังคงมีอนาคตอีกครั้งหนึ่งแน่นอนนะ ส่วนตัวเลขที่เกี่ยวข้องนะคะ อ่ามาดูกันค่ะ ก็มีเลข สี่สิบสี่ ยี่สิบแปด ห้าสิบสอง ยี่สิบเอ็ด สิบเก้า สิบสี่ เลขหนึ่ง และ สิบห้า นะคะ วันเดือนปีเกิดนะคะ ราศีเพิ่มเติมนะ จากไพ่นะคะ ราศีเมษนะคะ หรือคนที่เกิดวันที่หนึ่ง คนที่เกิดวันศุกร์นะคะ หรือคนที่เกิดวันที่ยี่สิบเอ็ด คนที่เกิดวันที่สิบสี่ คนที่เกิดวันที่สามสิบเอ็ด คนที่เกิดวันที่หกนะคะ หรือว่าราศีกันนะ โอเคนะคะ นี่คือทั้งหมดของคลิปนี้ เป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ